นี่แม่บ้าน ฝ่ายบุคคลไปทางไหนหรอ พอดีฉันสองคนอ่ะเพิ่งย้ายมา
เขาไม่ได้ให้คำตอบอะไรป้าเลย
หนูก็เลยพาคุณป้ามาหาคุณภูมิยังไงล่ะคะ
นี่แม่บ้าน ฝ่ายบุคคลไปทางไหนหรอ พอดีฉันสองคนอ่ะเพิ่งย้ายมา
เอ้า ถามแล้วก็ตอบสิ
เอ่อ ด้านในเลยค่ะ
ขอโทษทีจ้ะ มองไม่เห็น เก็บด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ผมเรียกพวกคุณสองคนมาวันนี้ ก็เพราะว่า ผมจะมีการคัดเลือกผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่
จริงเหรอคะท่านประธาน
แล้วท่านประธานจะคัดเลือกยังไงอะครับ
ผมจะคัดเลือกที่ยอดขาย และมีเวลาให้หนึ่งเดือน ผมจะดูว่าใครจะสามารถตีตลาดสินค้าแบรนด์ Sky Coffee ได้มากที่สุด แล้วผมก็จะเลือกคนนั้นขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้ครับ
รับรองจะไม่ทำให้ท่านประธานผิดหวังแน่นอนครับ
ดิฉันจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ งานนี้ไม่มีคำว่าเพื่อนนะแก ถ้าคุณนายซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปขายนะคะ รับรองเลยค่ะว่าได้กำไรแน่นอนค่ะ
เรื่องนั้นน่ะ คุณพี่ไม่ห่วงหรอกค่ะ เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายของคุณพี่น่ะ เยอะแยะมากมายทั่วประเทศเลยค่ะ มีทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง ทุกเครือข่ายเลยค่ะ
โอ้งั้นคุณนายตกลงเซ็นสัญญากับฉันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ เซ็นตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณนาย
เออ อย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนขอเลขบัญชีหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ เป็นกสิกรไทยนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สาม ห้า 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 จ้ะ ลุงอรุณสายลุงคนสวยนะคะ ชื่อนี้เลย ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะคุณน้อง ห้าล้านค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะคุณนาย
ยังไงเดี๋ยวคุณพี่ขอตัวก่อนนะคะ พอดีมีงานประชุมค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวฉันออกไปส่งค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ฉันต้องได้เป็นผู้จัดการแน่ๆเลย
ฉันเพิ่งไปพบลูกค้ามา ได้ยอดมาไม่น้อยเลย แล้วแกล่ะ
ฉันก็ได้แล้วย่ะ ว่าแต่แกเหอะ ยอดเท่าไหร่ บอกได้ไหม
ไม่ได้ บอกตอนนี้มันก็ไม่สนุกนะสิ แกก็ไม่ต้องบอกนะ งานเนี้ยไม่มีคำว่าเพื่อน <laughs> ฉันต้องได้เป็นผู้จัดการแน่นอน
ฉันสิ
เฮ้ย เธอจะได้เป็นได้ไง
หนูจ๊ะ ป้าว่าจะมาติดต่อซื้อแฟรนไชส์ไปขายต่อนะจ๊ะ
คุยสิ
ว้ยไม่คุยหรอก ฉันบอกเลยนะว่าฉันอะทำยอดได้เยอะ
ของฉันมากกว่าอยู่แล้วแหละงานเนี้ย
หนูจ๊ะ ป้าจะมาติดต่อซื้อสินค้าไปขายต่ออ่ะ ป้าต้องทำยังไงบ้างมะ
ห่วงเรื่องยอดมากกว่าใช่ไหมตอนนี้
โอ้ยฉันได้เยอะ
อืม
ไม่ต้องห่วง
ว่าไงจ๊ะหนู
เออป้ามีธุระอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ก็พอดีป้าว่าจะมาติดต่อซื้อแฟรนไชส์ไปขายต่อนะจ๊ะ
อืมงั้นป้าลองถามพี่สองคนนี้ดูสิ
ป้าถามเขาแล้วแต่ไม่มีใครสนใจป้าสักคนหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวป้าตามหนูมาทางนี้ดีกว่าค่ะ
จ้ะ ขอบใจนะ
ค่ะ
ดูป้าแกแต่งตัวสิ จะมาซื้อแฟรนไชส์ สงสัยมาขอข้าวกินมากกว่ามั้ง
เออ นี่แก แกสัญญานะว่าฉันได้อะแกจะไม่โกรธฉัน
คำเนี้ย ฉันต้องเป็นคนพูดมากกว่านะ
พวกคุณสองคนไม่ต้องเข้าห้องประชุมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่แล้ว
ใครเหรอคะ ฉันพร้อมที่จะฟังแล้วค่ะ
เชิญคุณตองครับ
นี่มันใหญ่ไม่บ้านนี่
ทำไม แม่บ้านถึงได้เป็นผู้จัดการล่ะ
ก็ผมบอกพวกคุณแล้วไงครับว่าผมจะเลือกจากยอดการขาย ใครขายได้มากที่สุดผมก็จะเลือกคนนั้น
ฉันทำได้ตั้งห้าล้านนี่ยังไม่มากพอเหรอคะท่านประธาน
ของผมเจ็ดล้านได้มากกว่าอีกนะครับ
แต่คุณตองเขาทำได้สิบล้าน เขาทำได้เยอะกว่าพวกคุณอีกนะครับ
สิบล้าน นี่ใครกันมาติดต่อซื้อกับเธอยัยแม่บ้าน
ก็ป้าที่พวกคุณไม่สนใจในวันนั้นไงล่ะคะ
เชิญครับ
ขออนุญาตนะคะ
อ้าวแม่บ้าน คุณพาป้ามาที่ห้องทำงานผมทำไมเหรอครับมีอะไรหรือเปล่า
เอ่อพอดีว่าคุณป้าจะมาซื้อแฟรนไชส์สกายคอฟฟี่ของเรานะคะ
แล้วทำไมไม่พาคุณป้าไปที่ห้องทำงานคุณน็อตคุณนุ้งเหรอครับ
ป้าไปมาแล้วค่ะ แต่สองคนนั้นน่ะเขาไม่ได้ให้คำตอบอะไรป้าเลย
หนูก็เลยพาคุณป้ามาหาคุณภูมิยังไงล่ะคะ งั้นยังไงหนูขอตัวก่อนนะคะ
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณป้านั่งก่อนนะครับ
จ้า
จึงทำให้ผมได้รู้ว่าพวกคุณสองคนยังขาดคุณสมบัติในการดูแลเอาใจใส่ลูกค้า
แล้วยายป้าคนนั้นมีปัญญาเอาเงินมาซื้อแฟรนไชส์ของเราได้ยังไงคะ
จริงๆแล้วค่ะ ป้าเป็นเจ้าของที่นาที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน และแกยังเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่หลายๆแห่งด้วยนะคะ ที่แกติดต่อมาวันนั้น แกก็ต้องการซื้อแฟรนไชส์สกายคอฟฟี่ของเราไปอีกสามสาขาเพื่อไปขยายตลาดของแกค่ะ
ต่อไปนี้คุณตองจะมาดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่ของพวกคุณ ใครมีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ยังไงผมก็ฝากคุณช่วยสอนงานสองคนนี้ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ